ข้าจะสามารถสูดอากาศบนท้องทะเลสัมผัสน้ำหนักบนเหรียญของฝ่ามือของข้าในลิ้มรสถึงเหล้าจนหยดสุดท้าย <laughs> ใครกันคือบริกซี่
ผู้สังหารคราเคน
เฮ้ย
อะไร
กัปตันบริกซี่อยู่หน้ากู
โอ้ยกูบัก
ตันบิ๊กซี
ไหนมาดิ
ช่วยกูด้วย
มาดีมาดี
เฮ้ยหายไปแล้ว อยู่นี่
อ้าว
อะไรวะ มึงเจออะไร
กัปตันบริกซี่
บีบิ๊ก
ไหนกับตันบิ๊กซี่ไหนโอ้อ้อ
เอ๊ะ มันกำลังพูดเนื้อเรื่องอยู่ตะเกีย เฮ้ย
ทะเลที่นี่แปลกจริงๆที่นี่ไม่มีคลื่น
เออ
ข้าไม่เคยถูกพิสาโอ้ บอสเดอ
ไม่ไรกูช่วยไหมไม่ไรกูช่วยไหม
ช่วยช่วย
บอสใหญ่บอสใหญ่
อะไร
เฮ้ยลบลบลบทุกคนลบทุกคนลบทุกคนลบ
ขึ้นไปทางไหนขึ้นไปทางไหนขึ้นทางไหนขึ้นทางไหนขึ้นทางไหน
อะไร <laughs> วิ่งรอบๆหาดูเอา
มันเต้นอะไรมันอ่ะ
เออ headshot
อะไรเนี่ยโครงกระดูกทำไมห้อยหัว โอ้
headshot อุ้ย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 
มึงอยู่นิ่งๆแล้วตายไปซะ
ได้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมกูตีโครงกระดูกแล้วได้เงินวะ
เฮ้ย บ้า
ไอ้ตัว
เฮ้ย
กัปตันบิ๊กซี่ ข้าแข็งแกร่งเกินไปสำหรับเจ้าแล้วกูค้าง
<laughs> ยอมแพ้ซะ
หัวหางขึ้นไม่ได้เฮียมึงเล่นมา
ไม่ยอม
<laughs> มึงหาทางขึ้นไม่ได้จริง
โอ้ย
จริง
โอ้ย
มันก็เรียบๆเกาะดูทางขวามอส เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมึงวิ่งมาเว้ย
ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตกทะเลกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
น้องกูมาทางนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้
อุ้ย
โอ้ชิต
โอ้
มันแรงมากมันแรงมากมันแรงมาก
โอ้
ว่าวกูยิงว่าวกูยิงว่าว
เดี๋ยวทำไมเรือเรามันถอยหลังเรื่อยๆวะหมายความว่า ไงวะ
You miss me
เอาสมอลงไง
ถอนสมอแล้วไม่ใช่เหรอ
เออทำไมเรือเรามันออกทะเลเรื่อยๆวะ
ฮะ
เดี๋ยวกูคิดไปเอง
กูคิดไปเองไอ้สัตว์
เออ
<laughs>
สรุปว่ากูเพ้อเจ้อ
มึงโคตรเพ้อเจ้อเลย
มาอยู่นี่มาอยู่กับกูมาอยู่กับกูเออ โอ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
ตีกิกกี้กูตีกิกกี้อยู่ตีกิกกี้
กับตอนเร็วได้แค่นี้เองเหรอมันดูถูก
เฮ้ย เฮ้ยถอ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 ย เอาหายไปแล้ว
มันดูถูก อุ้ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มึงไปเชียร์หน้ากากอีกาไอ้สัตว์มานี่เลย
เนี่ย น้อง ยังมา
อายุมาอายุมา
ฮะ
เฮ้ยมันล้ำมันล้ำมันล้ำ
ไอ อายุมาอายุมาอายุมาอายุ
เฮ้ย โอ้ย
ไอ้ยี่ด่าไม่ยั้งเลยเงียบปากมาดิ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
กูบินออกท้อง
อุ้ย
ก็
ทะเล
เฮียโคตรเท่ไอ้สัตว์โคตรโหดเลย
ตาย ไม่ตายเลย
กูไม่ตายกูไม่ตาย
เฮ้ยไอ้บุ๊กบุ๊กบุ๊กกลับมาบุ๊กกลับมา
กูบิ นออกมาไกลมาก
บุ๊กกลับมาบุ๊กกลับมา
เนี่ย
เดี๋ยวกดตัว
เฮียโคตรเท่กูอยากเป็นบอสแล้วอ่ะ
R กดตัว R ชุบชีวิตชุบชีวิต
กูบินแล้วขากระเพก
อยากใช้ skill บอสได้เท่ชิบหายเลย
มี quest แรกอยู่
อ๋อ
ตื่นเถอะตื่นเถอะลุกขึ้นมา
ไว้เหี้ยพ่อ
ไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกูเดินตายกูยื้ออยู่เร็ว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 
ไอ้บอสแข็งใจไว้แข็ง ไว้กู
นี่ quest แรกของไอ้สัตว์พ่อ
กัปตันบิ๊กซี่เอากูบิน
แย่ละเราแย่แล้วเว้ย
เร็ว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 กูแย่กว่าไอ้เร็วเร็ว
<laughs> กูก็แย่ไปกูว่ายน้ำไปอยู่ที่กูตกมาสองรอบแล้วเนี่ย
ไว้นะ ผมแย่
ผมแย่ครับผมแย่ผมแย่
ผมแย่ผมแย่
กูตกมาสองรอบแล้ว
มะพร้าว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 
มีอาหารไหมแถวเนี้ย
อร่อย
มีในเรือในถัง
ยอมแพ้ซะแล้วข้าจะให้เจ้าตายอย่างไม่ทรมานบ่นทำควยอะไรไอ้เหี้ย
เออ
กูตอนนี้กูโคตรทรมานเลยเนี่ย
เออช่วยด้วยช่วยกูเนี่ยกูเนี่ยเฮียมึงมาเร็วดิ
อ๋อสเปียงกันมอด
กูว่า
มาเอาเสบียงก่อนแป๊บอ๋อ
ไอ้มอสที่ทรมานสุดๆเลยไอ้มอสกูมาช่วยแล้ว
เอ้ชอต
แล้ว
กูเวก
เอ๊ะกล้วยหนึ่งลูก
โบ ไป
ผลไม้
โอ้ย
อ่า
โอ้ย ไอ้ของกระดูกไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ตายวะ ไอ้บอส
พวกมึงลงเรือไปแมวระเบิดไฟมาบ้างวะ
มันเป็นมอสใหญ่ครับ
อุ้ยเหี้ย
เออมันระเบิดไฟก็ดับอยู่ดีเปล่าวะมอส
มันดับได้ยังไง
ฝนตก
ตกแล้วยังไงมึงก็ยิงถังให้มันระเบิดก่อนดิ
บิ๊กซี
โอ้ยทุกคนช่วยกูตาย
กูเองกูเองกูเอง
กด R กด R กด
นี่
R ครั้งเออ
มันยิงกูมันยิงกู
โอ้
มาแล้วกูกลับมาแล้ว
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
โอ้ย
ไปแดก
กินข้าวก่อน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 
กูไปแดก
ช่วยกูด้วยช่วยกูกูตายกูตายช่วยกูด้วย
กูตาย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 
เอาคือ
กูตายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เออ
ช่วยกูด้วย
โอ้ยอย่านะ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 
เอ้า
โอ้ยมายิงกูเรื่อยๆเลย
เอ้าฟ้าผ่าสองกระดงเรือกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยากกว่าก่อนนางเมือกไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้จะตายวะไอ้เหี้ย
โอ้ใครมันจะไปสู้ได้วะ
พ่อ
มึงมาดีดิ
มีแค่แกงแพงอะไรที่สู้ได้
มึงมาดีดิไอ้บิ๊กซี่
เรียกสมุนมาอย่างเยอะเลยไอ้สัตว์
โอ
ต้อ้งถังระหาถังระเบิดมาดิ
ย
โอ้ตัวกูหู
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตัวกูหู อื้อตลอดเวลาไอ้เหี้ยแบบ โอ
โอ้
้
ย
โอ้
โอ้ยขนาดอยู่ไกลๆยังโดนเอฟเฟกต์อยู่เหรอ
โอ้กูจะตาย
ไอ้บุกหลังมึงเต็มไปหมดเลย ตายแน่ตายแน่ตายแน่โอ้ย
โอ้
มึงไปกับตันไม่พอมึงยิงปืนได้อีกเหรอ มานี่ดิ โอ้โหไอ
เหี้ยบอสแม่งก็โหดแล้วหมุนมาอีกไอ้สัตว์
โอ้ยกูจะตายทุกคนกูตายกูตายกูจะตายกูจะตาย
ไปหาส้ม
ไม่
เรียกลงมาเสบียง
แดกไป
มีเลือดไม่มีเลือดไม่มีเลือดแล้ว
โอ้ย ฆ่ามัน
นัวนัวกูนัวอยู่กูนัวอยู่
เออนี่มึงอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย
เชฟช่วยกูด้วยเชฟ
กูช่วยไม่ได้กูช่วยไม่ได้กูช่วยไม่ได้กูขอโทษเจมขอโทษ
เชฟ
คนกระโดดเป็นล้านเลยคนกระโดดเป็นล้านเลย
เชฟ เชฟ
ไม่ไม่อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
งงไม่ทันได้แบบ ไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้
ย โอ้ย
กูเจอใครไม่รู้อ่ะ
สมุนมันไม่ขัดจังเลยไอ้เหี้ย
คนที่ตายเหมือนกันเลย
เออคนที่ตาย
โอ้ยไอ้กูโดดลงมากูโดนฟ้าผ่าเลยไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอ้ โอ้ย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 
โอ้ย
ระเบิดไฟอะไรเนี่ยเหี้ย
เออเออ
ไอคิวไอคิวออกมาไอคิวออกมากูจะปาระเบิด
โอ้ย ไฮ
โอ้ยโอ้ยโครงกระดูกมันเยอะไปหมดเลย
ไฮไฮโล ไฮโลไอ้เหี้ยมันอะไรจะไทย ไทยดิอีเวน
เลือดมึงเท่าไหร่เนี่ยกูถามหน่อยเถอะ
ไอ้สัส
เฮ้ยมันไม่มันลอยมันลอยมันลอยมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีนักปืน มีลูกกระสุน10 ลูกไอ้เหี้ยวางมาโอ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูจับทิกมาได้เว้ยกูจับทิกมาได้ละ เวลา
เออ
ตอนมันลอยอ่ะมึงอยู่ห่างๆไว้เว้ย
ชุบ ชุบ
ชุบ ชุบ
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกูจะตายเลือดกูไม่มีแล้วเลือดกู
หมอหลัง
ตาย
ไม่มี
หลังกูตายพวกฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนจุ๊บ
โอ้ย
เดี๋ยวกูเคลียร์
อุ้ย
อย่า รู้ละรู้ละรู้ละเดี๋
สามัค คีเป็นดนตรีแห่งความตาย
ยวกูจะใช้นี่ เดี๋ยวกูจะใช้ไฟกูจะใช้ไฟ เผามันเออขาทุ่ม มึงขาทุ่ม ขาทุ่ม ขาทุ่ม
ผลไม้ผลไม้หมดแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ขาทุ่ม
ไหนหาทุ่ม
โอ้ย
เฮ้ยบอสตายหรือเปล่า
ทุกคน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 เฮ้ยตายแล้วเหรอ
โอ้ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
ยัง
แล้วนี่ไงตื่นเถอะ
โอ้ย
อ้าว
ตื่นเถอะลุกขึ้นมาได้แล้วเนี่ย
เออเออ วางไป
เฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
วางไป
โอ้ย
surrender ยอมแพ้ซะไม่ยอมไม่ยอม
โอ
กูตายไปหลายรอบแล้วกู้เติมไวมาก
ย โอ้ย
กูเติมไวอ่ะแต่มึงตายไปเลยไงควาย
เดี๋ยวกูยิงปืนใหญ่ขึ้นไปข้างบนสูงเหมือนกันเผื่อโดน
โอ้ยไอ้เหี้ยมัน
เข้าไปในปืนใหญ่ เออ ไหนมันอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ย
เจอละ ขาทุ่ม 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 ขาทุ่ม
เหี้ย
เฮ้ย
มึงล่อมันมาตรงนี้หน่อยดิล่อมาตรงนี้หน่อยล่อมาตรงนี้ล่อมาตรงนี้ล่อมาตรงนี้เห็นปะ
ไป โอ้ยเอ้ยกูตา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 ยแน่กูตายแน่กูตายแน่กินมะพร้าว
ไอ้ยิงตรงนี้ยิงได้ตรงนี้ยิงได้ตรงนี้ยิงได้ล่อมาล่อมา
มันโอ้โหมันอยู่ลึกเลยอะ
ตรงนี้ยิงได้ตรงเนี้ย เดินมากันนู้นมึงเดินมา
มันไม่ตามกูดิมีแต่สมุนนะตามไม่เหรอ
เฮ้ยมันโดน เบลอมันโดนเบลอ มันบอก
เมื่อไหร่จะ ตายไอ้
stay back บอก stay back ก็ไม่ถอยว่าอีกควายอ๋อ เออ
สมุนเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ยไม่มีสมุน
โอ้ยเฮ้ยเอาหาย
ก็ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยอือหือ
กระสุนหมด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 
โอ้โห <laughs> โอ้ยตายแน่ตายแน่ตายแน่
เอาไฟไปแดก เอาไฟไปแดก
เฮ้ยกินมะม่วงกินมะม่วง
เอาไฟไปแดก
มะม่วงมะพร้าวมะนาวส้มโอว่าไป กูอยากได้ถังระเบิดอะ
ใช่
แล้วก็ระเบิดแม่งมันหมดหมด
ถัง อยากได้ถังกระดูกอะถังกระดูกเนี่ย
อ้าว โอ้
โอ
ย
โอ้
้
ไม่จะตายวะไอ้เหี้ยเลือดกี่แสนเนี่ย
โอ้ยตายแน่ตายแน่
มึงตีบอสใหญ่กว่าเกม MMO อีกไอ้เหี้ย
ทุกเกมอะ มันหายไปไหนละ
กระสุนหมด
อุ้ยอุ้ย
มันเกิดข้างกูนี่เลย
นี่อยู่ไหนเจ
มาอะไรเฮียมาเปล่า
ยังไงอะยังไงอะยังไงอะ มันบอกโคมไฟแดงเฮ้ยเอาไอ้บุ๊กตายเฉย บุ๊กกลับมา อ้าวไปแล้ว
เอ้ยยิงลูกทองอัดกูเจ็บสัตว์
เฮ้ยแย่ละทุกคนกัน <laughs> ทีม
โอ้ยกำลังแดกกล้วยกูตายอีกแล้ว
กูตายกันละ
ตีบอสครึ่งชั่วโมงจริง
โอ้ยโอ้ย นี่มันบอส Elden Ring ไหมเนี่ย กูว่าใช่ โอ้ยมึงไอ้โครงกระดูกไอ้เปรต
ก็ขอบคุณครับพี่กล้วยเต็มมือเลย
ๆยาวเย็น
มันมีดาบดูดเลือดไหมวะกูอยากได้ดาบดูดเลือดมากเลย
เจ๊กูชุบไม่ได้
โอ้ยโอ้ย เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเชี่ยกูตายกูตายกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่
โอ้โหกูโดนลุงแท้กูโดนลุงแท้ไอ้เหี้ย
อย่า
กูคิดถูกไหมมาทำ
โอ้ย
quest ที
<laughs> ลูกกระสุนปืนไม่มีแล้วโว้ย
มันดีมันดี ไม่มันมีในกล่องข้างหน้าน่ะ
ไม่ไอลูกกระสุนปืนที่แบบกระสุนปืนแคนนอนอะกระสุนปืนใหญ่อะ
เออมีคนมาช่วยยิงด้วยไอ้เหี้ย
เออ
อ่า
โอ้ยกูยิงว่าวกูยิงว่าวกูยิงว่าว
แม่งยิงโดนได้ไงวะเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
อ้าอาซึนะจังสวิช
<laughs> เฮ้ยนี่แล้วนี่คือเราตีบอสจันเช้าเลยเหรอ
2 วันแล้ว
โหดขนาดนั้นเลย
แม่งจะมืดเลยเช้าแล้วจะมืดอีกรอบแล้ว
เออ
เชี่ย
โอ้ยโอ้ย
กัปตัน ลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีบอสเสร็จไอ้นั่นมาปล้นของต่อนะไอ้เหี้ย
กูจะโกรธเลยนะกูจะโกรธ
จบเลย
จำชื่อมันไว้จำชื่อมันไว้จำชื่อมันไว้
โอ้ย
ไอ้มอส มันขึ้นอย่างนี้นี่
มดเกิดใหม่ด้วย
โอ้ย
เอาไปทันนี่เหี้ย คือมันช่วยยิงช่วยยิง
กูฆ่าไอ้พวกลูกสมุนนี่ก่อนเนี่ย
ลอยมาอยู่ตรงนั้นก่อนนะกูเอาระเบิดไปยิง
เฮ้ยมันจะวาร์ปอีกแล้วมันจะวาร์ปอีกแล้ว
ไม่นะ
นี่ไงมันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ปหนีมันวาร์ปหนี
เอาอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่โอ้โหอยู่หลังหินนี่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ไม่ได้ว่ะเฮีย
หรือเปล่าวะ นี่ไง โอ้อยู่ตรงนี้เลย อืม อืม นั่น
เออ
เฮ้ยมันวาร์ปอะไรเยอะแยะวะ
ให้ตายแล้วดิ
ไปตายไปตายบอกว่าบ่อย
กูว่าใช่
ไหนแล้ววะ
นี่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 อยู่หน้าเจเลย อืม
คือมันจะตุ้มมันจะตุ้ม
ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยนั่นไปไหนละ
เฮ้ยทำไมลูกสมุนมันหายไปหมดแล้ววะ
ไม่รู้ เฮ้ยมันตุ้มตุ้มแล้ว
โอ้ยโอ
อุ้ยมันตุ้มรัวๆเลย้
ย
เฮ้ยแปลว่าใกล้ตาย
เฮ้ยใกล้ตายใกล้ตายมาจะจบสงครามกับมึงตรงนี้แหละ
ยิงกล้วยยิงกล้วย
ข้าไม่เคยถูกสาป แมลงสาบมึงอะไป หายกันละ
กูจะตายรอ cover กูด้วยรอชุบกูด้วย
เติมกระสุนเติมกระสุนก่อน
เฮ้ยตรงนี้มีผลไม้
นี่นี่นี่นายเจเลย เออโอ้โห โครงกระดูกไม่ใหม่ละ
ทำอะไรอ่ะ อัญเชิญเหรอ
เออ
เจอกระสุนวันหนึ่งเดี๋ยวมา
อืม โอ้ยไม่ตายสักที หรือว่าภารกิจเราไม่ได้มาทำลายโครงกระดูกนี่วะ
ว่าไปไหนแล้ว ไอ้เจถอยไป
เออนั่นแหละ
เฮ้ยมันตุ้มมันตุ้มมันตุ้ม
เฮ้ยโอ้
ไอ้เจไม่ได้ยินเสียงมันพูดนะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
มันยินเสียงไอ้เจแหละเจหลุดหรือเปล่า
ไอ้เจดิดน่าจะบักมั้ง ไม่ได้ยินเสียงเจนานแล้วไอ้เจพูดคนเดียวนานแล้วใช่ปะ
เออ
<laughs> เฮ้ยมันอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
โอ้ยสักที
โอ้
เฮ้ย
ดิ
เฮ้ย
โอ้
ถอย
เฮ้ยตาย
เฮ้ย
โอ้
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 โอ้ ตายสักที
โอ้
เชี่ย
นี่ถ้าใครปล้นกูตอนนี้โกรธมากอ่ะใครปล้นกูตอนนี้โกรธมาก
ไอ้กะโหลกมันอะ
โอ
กะโหลก้ กะโหลก
กระลูกเลยทีเดียว
ถ้ารู้กูเก็บไปแล้วกูเก็บกระดูกไปแล้ว
โอ้
จุด
นั่น
โห
ตรวจสอบเรื่องเล่าขานบันทึกไว้ในทางภารกิจของเจ้า
นั่นช่วยยิงอยู่ดีไม่หายไปไหนไม่รู้ละไอ้เหี้ย
อย่างนั้นมาขอบคุณเขาหน่อย
น่าจะรอป่น แบบ
คนไทยปะ
เป็นฝรั่ง
รู้ได้ไงอ่ะ
มันหาย
แกหายเปล่า
มันไม่แม่นแล้วเหมือนเราอะ
ไม่
มันเป็นภาษาไทยไง
เออมันเป็นมันอาจจะเล่นภาษาอิงก็ได้มันเป็นคนไทยเล่นอิงไง
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นแล้วไอ้เข็มทิศมันจะชี้เราไปตรงไหนบ้างวะ
ไม่มีทาง
ไปตาย
ไปเกาะไปอีกเกาะนึงหรือเปล่าวะ กูว่าใช่เว้ย
มึงตกปลาเอาหลอดเลือดสองมันก่อนไป
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เข็มทิศมันหมุน เดี๋ยวนะกูลองวิ่งไปตามเข็มทิศ
ทุกคนเราเจอเรือ
ไงนั่น
เราเจอเรือ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งใบเรือหนึ่งใบเรือเป็นเรือเล็กเป็นเรือเล็ก
มันไปหรือมันออก
มันจะเข้ามาหาเราเนี่ย
เออมาเข้ามาหาเราเหรอ
มึงเห็นไหมเออเนี่ย
เอามาจมมัน
ไม่ใช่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  แต่มันจะ
เออกองกระดูก
ไปไป
มาหาเรา
เกิด
ออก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 
ทุกคน
มันนางเงือกใครอยู่ตรงนี้นี่
ทุกคนนี้ทุกคนนี้ทุกคนนี้
มันนางเงือกมัน
ไปไปไป ไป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 กลับกลับ
เกาะนี้แหละ มันเดินตรง
แล้วใครเอาไฟเขียวมาติด
เรามาเอาวนนี้เอา เราเอาน้ำมาคืนเปล่าเอาหัวกะโหลกมาให้ป้าเขาเปล่า
ไอ้ ใครเอาไฟเขียวมาติดเรือกู
อ่าเรายังไงต่อ
คุย แล้ว
ก็จอด
กูจะจอดยังไงเนี่ย
ก็เอาเข้าเกาะ
<laughs> เดี๋ยวนะกูเลยก่อนแล้วเด้อ กูต้องอ้อมใช่ไหม
อืม อ่ะ เออ
เราเอาหัวกะโหลกให้ไอ้ป้านะปะมันบอกมาส่ง quest อะ
ถูกหรือเปล่า แล้ว
เชฟไปดิ
อะไรไปอะไรล่ะกูกำลังอ้อม
วนเรือ
กูกำลังวนเรืออยู่
ไอ้บุ๊กหัวกะโหลกอยู่ที่มึงปะ
ไม่อยู่
บอกว่าอยู่ห้องกัปตัน
บลิกซี่ลูกพ่อ
โน่หัวกะโหลก
หัวกะโหลกของบลิกซี่
อืมไอ้โง่
โอ้ตีกู ตีกู
มึงทำอะไรไว้กับกูฮะไอ้บิ๊กซี่เปรต
เชฟมึงหันซ้ายเต็มกำลังใช่ไหมเนี่ย
เออเต็มเต็มเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย กำลังค่อยๆวนเรืออยู่
อ้อมอย่างกว้างเลย
เหมือนรถสิบล้ออ่ะ ไหนว่าเราเอาหัวกะโหลกไปขายตรงไหน
เออ
นี่แบบ
นั่นคือวิญญาณเว้ย
แม่ง
วิญญาณร้าย มาหัวกะโหลก เอามาขายแล้วครับ
มี
โอ้โห
มันไม่ใช่วิญญาณร้ายมันเป็นคำเตือนเชฟ
เหรอ
เชฟมันบอกกะโหลกของเจ้าแห่งโจรสลัดโอ้
โอ้ฉันรอเวลานี้มาหลายปีแล้ว แล้วกูจะได้อะไรจากการที่กูขายหัวกะโหลก
ดูมันมองหน้ามึงดิเชฟ
คนนี้ใช้ได้นะ
มึงวิ่งไป มึงวิ่งไปตรงไหนจะมองหน้ามึง
อย่ามองหน้าครับ อย่ามองหน้าครับไม่ชอบ
เชี่ยมันทำอะไรวะนี่คือกล่องอะไร
อีกนานไม่เดี๋ยวกว่ามันจะพูดเสร็จเนี่ย
ไก่ยังแข็งนะมั้ย ไก่เกาอ่ะ
โอ้ โอ้
แม่ ไก่ยังแข็ง
เฮ้ยมันเคาะมันเคาะมันเคาะ
หมดแล้วอี
เอาดูดอีก
ค่ะบ่ได้ถอดจ้ะเราถอดคำๆจ้ะ
ไก่กรอบอ่ะ เหมือนไก่เกา
เฮ้ยมันเป่ามันเป่ามันเป่า
ทำเนาะ แต่มันมีไก่ย่างอยู่นะ
เชี่ยโอ้
โอ้โห
เอา
โอ้โห
อะไร
ก็หลังอ่ะ
โอ้ยมันดูด <laughs> โอ้มันดูด
ไก่อันนี้ ย่างเนี่ยดีมันงามเนี่ย
เอ้า
โอ้
เช้าบา
เอ้า
เอา
ของกู
กองกู
ไก่เก่า
มีความทรงจำมากมาย
ไฟกะหรี่อะไรเนี่ย
นะฮะอะไรนะ
ไปกันลี ต่อไปรีบหลี
ไฟลิบลีไอ้เหี้ย
ถอดมันแล้วถอดไก่กรอบ มีแต่แป้งกรอบแต่มันมาถอดแล้ว
แล้วมันนอนเลย
ใช่
น้ำของ
เมื่อไหร่มันจะพูดเสร็จสักทีวันนี้อ่ะ
น้ำเนี่ย
กรุงเทพดิวเนี่ย
เดินหนีได้ยัง
แป้ง สองห้า
ส่องสิข้ามเกลียวขึ้น โหฉันไม่สามารถให้ได้คุณแม่เขาว่าความขอบคุณและศรัทธาคุณว่าจะมีความแข็งแกร่งไปถึงชายฝั่งทองคำได้ขอลาละเฮีย
มีให้อะไรไม่มีที่อะไรเลย
โอ้ โอ้จี้สัส 8,000
โอ้ 8,000
แค่นี้เองเหรอ
ตียังไง 8,000
โอ้ โอ้โหกูตีตั้งนานได้8,000ถ้า80,000ยังพอว่าอยู่
โอเคนะ8,000เนี่ย
โอ
ไม่โอ้เคไม่โอเค
<laughs> อ่ะแล้วไงต่อ
ตอนนั้นกูถาม9,000เยอะใช่ไหมบอกว่าเยอะเยอะมากเลยไม่ใช่เหรอ
มันไม่เสียโอ้โหดูเวลาที่ใช้ไปไอ้เหี้ย
ดาบของบริกซี่
นักสะสมทอง
ไปหาสมบัตินี่กูว่าได้เยอะนี่ไอ้เหี้ยอุ้ย ได้รับดาวมิกซี่ ไหน ดาวอะไร
อะไร โอ้ กูได้รับดาบลิกซี่เป็นของรางวัล
ไม่ได้รับดาวมิกซี่ ก็ มีสกินวะ
โอ้ขอให้มันใช้
นี่ไง
นี่
ไอ้เหี้ยยังสวย
ไหนวะ
ดาบทอง
ไหน
ไหนยังไม่เห็น
ไหน
นี่เหรอ
ได้เลย
โอ้
ในคลัง
โอ้
โอ้ย
จีสัส
ไหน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 ขอดูมั่งไหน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 
อี กูใช้ดาบนี้ดีกว่า
อันนี้
ดีกว่าดาบกูเยอะ
ไหนอะ
ดาบที่มันฟัน
ไหนดาบพี่สิ
อ๋อ โดนดาบกูเปล่าโดนดาบกูเปล่า
เอสไม่มี
ไม่ได้ซื้อครับ มามี quest หนึ่ง
มันต้องซื้อก่อนเลยมันเข้าร้านเลยวะ
มันอยู่หน้ามันอยู่หน้านี่มันอยู่หน้านี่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 ไอ้กองเนี่ย
มา
ได้แล้วได้แล้ว
เออนั่นแหละ
โคตรเท่เลย
โอ้
<laughs> ไม่เห็นไปเลยวะ
ว่ายน้ำไปเร็วกว่า
บอกแล้ว
โอ้พระอาทิตย์ พระอาทิตย์แจ่มจ้า
พวกมึงพร้อมที่จะไขปริศนากันหรือยัง
พร้อมแล้วครับกัปตันกัปปิตัน
พร้อม สมองกูนี่พร้อมรับละ
มา นี่เลยเว้ย quest ที่ต้องไขปริโคหา
ฮะ
ขวา
นี่ไงมาโหวตตรงนี้ดิ ชาวเบเกอร์บทที่ 2
ไขปริศนา
ไขว่คว้าเลย
เฮ้ยเดมจินเบเกอร์
โอ้
เรียบร้อย โอ้ จีสัส